เตรียมมานะครับ เจ้าลืมบ้านนาลืมแท้ อย่าไปหลงแก่ เมืองกรุง สง่าของเรานะครับหรือหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมโสพล เจ้าวาดวัดเขาไม้แดงนะครับพี่น้องนะเราจะร่วมบนสร้างวิหารประดิษฐานบนโจสิบสิบนาทีเดินหาพิธีกรไม่ได้มาสนานนะครับฉะนั้นวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านท่านพระครูนพพันธ์แล้วก็ ท่านหลวงพ่อสง่า ก็เรียกว่าการ เจิมยันพุทธพักตร์หน้าทองนะ พอเจิมเสร็จแล้วนี่ จากหลังจากที่หน้าไม่ผ่องเจิมพักนี่ก็แปลว่าหน้านะพุทธพักพุทธะแปลว่าผู้รู้ ก็ในการสวดโอ้อันนี้มีมาแล้วนะมีมาแล้วคือยายผมเนี่ยโดนน้าชายเนี่ยยายเขาอยู่ประมาณร้อยตัวเขียวเหมือนพระอินทร์เนี่ยนะ อินก็ไม่ได้เหมือนยศสอนฝั่งลงรถก็ไม่ใช่ด้วยด้านโน้นนะรถสีน้ำเงินนี่เนาะแผ่นทองนะชายใส่ถุงอย่างดีพี่น้องเรียกว่าแม่พระธรณีนี่แหละเนาะ ธรณีนี่นี้เป็นพยาน นะเราบอกผิดท่านประหารเราทำอย่างเดียวเลยคือบ้านไม่หลังเดียวอยู่รวมกันญาติพี่น้องบ้านหลังเดียวในในกงสีรวมพ่อแม่ด้วยสิบสองคน นะก็จะมีนะอาจจะมีให้โยมได้ทำบุญเนาะได้ทำบุญสุนทรทานนะ เออมาเลยเชียวด้วยอายุอ่ะขึ้นช่องนี้นะนะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ดีใจด้วยเอาสีพึ่งมาเร็วข่าวดีมีข่าวดีมาบอก เอาตอนนี้จะหมดแล้วนะทั้งสีพึ่งทั้งสติ๊กเกอร์พี่น้องนะทั้งสติ๊กเกอร์นะเสกมาเจ็ดจันทร์นะวันจันทร์เป็นวันมีเสน่ห์นะเป็นวันจันทร์ อันนี้ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ตอนนี้เหลือไม่กี่ตลับแล้วนะครับบอกกล่าวไปยังพี่น้องทุกคนนะครับที่มาเป็นโอกาสดีนะที่กันอ่ะเนาะนี่มาพี่เขาหนึ่งชุดนะครับเอาหนึ่งตลับจากพี่น้องมาแล้วใครยังไม่ได้สุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเสียดายวันนั้นฉันไม่ได้บูชาเอาไว้